สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เอกไดวิ่งจะพาพี่น้องไป ถาง ถางอะไรวะ <laughs> ไปถางทางอย่างยิงหนูนะครับวันนี้จะไปหาหนูกันแต่ว่าจะไปถางทางก่อนถางทางแล้วก็ เดินยิงกองข้าวแล้วก็ใส่กลับด้วยแล้วก็สั่นตอกด้วยจัดเต็มรูปแบบ จัดไปครับวันนี้อ่าแล้วก็วันนี้ก็จะไปกับลุงวินนะครับนี่นะครับตาวิน
อืมเลยครับ
<laughs> จัดไปครับ ไปกับพานใหญ่ เฮ้ยแก้ว ผ่านไปนี่นะ ตอนนี้เราก็ มาถึงป่าอ้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในฮะ ไปเดินสำรวจดู ไม่ได้พามาตัดอ้อยเนี่ยพี่น้องเด้อวันนี้ เองพามาหาหนู ในป่าอ้อย <laughs> อยู่ในป่าอ้อยมันก็จะรกๆแบบนี้แหละพี่น้อง อีกจักหน่อยเขาก็จะตัด ตัดอ้อยละ เขาเกี่ยวข้าวมืดแล้วหนูมันก็จะมาลมอยู่ในป่าอ้อยเด้ เองก็มาหาเลาะดู วันไหนมันมีทางมี อะไรเดี๋ยวเราถางเนี่ยถ้าเราไม่ถางน่ะเราเดินไปเนี่ยเสียงก็จะดังกูบกาบกูบกาบ แล้วหนูมันก็จะไม่อยู่ให้ยิงเด้ เองต้องถางทางให้เตียนเตียน เวลาเดินมันจะได้ไม่มีเสียง เวลากองข้าวหนูมันนั่งกินข้าวโจโบจีเบเลยเนี่ยพี่น้องเลย คอยดูกันนะครับ ของแท้ของแท้ หนูมาตัดอ้อยให้แล้ว นี่ดู ดูมันกัดกินนี่เห็นไหม รอยใหม่ๆเลยพี่น้อง โอ้ตาปาดตัวอ้อยเขาล่มดาดเดเลยพี่น้องเลย
เดินกินยอดใหม่ๆดูเลย
ดู มันกัดอ้อยเขาเสียหายหมดเลยเนี่ย อืม นี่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  มันไม่ใช่คนกัดคนตัดอ้อยนะครับเนี่ยคอยดู
นี่ไปลงกอง
เนี่ยรอยหนูมันกัดนะครับนี่ เห็นไหมมันกัดลงมาแล้วมันก็จะมากินยอดอ้อยยอดอ่อนแบบนี้นะครับ นี่แหละครับผลงานของมันนะครับ อ่าอันนี้ก็ เราจะถางทางกัน ตรงนี้มีขุยมันด้วย
นี่ปุ๋ยมันตรงนี้เนี่ย
นี่ นี่นะครับ มีขุยมัน โอ้ตรงนี้มีมีขี้ด้วยพี่น้องเลยขี้ใหม่ๆเลยเนี่ย โอ้นี่ ของแท้ครับของแท้
นี่มัน
เดี๋ยวเราถางทางตรงนี้นะครับถางถางป่าอ้อยให้มันเป็นทางเตียนเตียนไว้ให้เวลาเองเดินมันจะได้ไม่มีเสียงเนาะ อันนี้ก็อยู่อ่าโคราชบ้านเองนะครับอยู่ปักธงชัยเนาะครับ ผมก็เป็นเขยโคราชนะครับไม่ใช่คนโคราชโดยกำเนิดนะครับแต่ว่าอยู่โคราชมาสิบกว่าปีแล้วก็พอพูดโคราชได้นิดหน่อยนะครับ อันไหนพูดผิดก็ คอมเมนต์ได้เด้อว่าเองก็ไม่ได้เป็นคนโคราชโดยเฉพาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราถางทางกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ปักธงชัย อยู่บ้านบ่อปลาทองนะครับบ้านผมอยู่บ่อปลาทอง ถัดไปครับพี่น้อง ลักษณะการ ทำทางเดินเราก็จะถาง ถางตามล็อก ล็อกของไอ้ ป่าอ้อยแบบนี้นะครับ อืม เราก็ ถางไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนมันมีรอยหนูเราก็ถางไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ ถางไปได้สักพักนึงนะฮะก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับ ทางที่เรา ถางมันก็จะเตียนแบบนี้นะครับ เวลาเราเดิน มันจะได้ไม่โดนใบอ้อยเสียงมันจะไม่ดัง อ่าหนูจะได้ไม่ตื่น เวลาเรากองข้าวเวลาหนูมาเข้ากินกองข้าวอ่ะหนูมันจะไม่ตื่นออกกองนะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเก็บ เก็บรายละเอียดอีกทีนึง ก็ยาวไปนู่นเลย อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการหาหนูอีกหนึ่งวิธีคือการ กองข้าวหาหนู วิธีการกองเราก็มาถางทางหางอะไรให้มันเตียนๆแบบนี้แหละพี่น้อง กองข้าวกองข้าวแต่วันนี้เราจะมี การกองข้าวใส่กับ แล้วก็ผมก็จะเอาตอกมาสั่นด้วย ก็จัดเต็มรูปแบบเหมือนกันครับ จัดไปพี่น้อง โอ้โห
กอง
ถางมามาเจอรังมันแล้วพี่น้อง
คุยมัน
<laughs> อย่างกับหมูเล่นเลย สุดยอดดู
ลังมันคุยมัน
เออ นี่นี่นี่เออนี่ของแท้ นั่งช่วยอยู่นี่เมื่อคืนนี่
ดูเลย
ดูขี้มันนี่อ่ะเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
ขี่อะไร
เออพี่น้อง ดูขี้มันดิ นี่เขานั่งกินอ้อยอยู่นี่ อ่ะเนี่ยอยู่นี่ ดู
คุยมันเต็มเพิ่มเลย
ปุ๋ยมันนี่ เต็มไปนี่
คุยมันเลย
เออ อัศจรรย์พี่น้องนี่ แบบนี้แหละมีรุ่นพี่น้องจัดไป ใส่แบบนี้นะพี่น้องนะ ตัวนี้ก็ต้องโมด้วยนะครับ เอานี่ล็อกไว้เวลา ถ้าไม่โมมันจะเลื่อนมาทางนี้เวลาหนูกินมันเลื่อนมานี่แต่อันนี้ บากนี่หน่อยนึง มันจะหลุดออกมานี่เลย จะหลุดง่ายมาก แค่นี้นะฮะ ไว้แบบนี้นะครับ ปล่อยไว้โล่งๆแบบนี้นะ โดนแล้วครับลั่นใส่มือเจ้าของครับ เลือดแตกเลยพี่น้อง <laughs> เจ็บปวด ครับอันสุดท้ายครับใส่หมดแล้ว นี่นะ หนูมันจะเดินเข้ามามันจะเหยียบเหล็กของเรา ที่เราโมไว้เนี่ย เพื่อจะมากินเหยื่อตรงนี้นะ มันก็จะลั่นนะฮะ อันนี้ อัตราการลั่น อัตราการโดนหนูดีกว่าที่ไม่ได้โมนะ จัดไปครับ แล้วก็กองข้าวเรียบร้อยนะกองข้าวเสร็จเราก็เอา ทำหมายไว้แบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับกองข้าวของเรา เวลาเราเดินมาปุ๊บระยะยิงนะก็ประมาณสัก สองเมตรสามเมตรประมาณนี้นะไม่เกินนี้นะ เราจะมาดูกองข้าว ข้าวเราก็กองไว้แบบนี้นะ อืม ข้าวเปลือกครับผสมลำนะฮะให้มีกลิ่นหอม เวลาเองเดิน เดินแบบเบาๆเสียงมันจะไม่ดังนะฮะนี่เรารู้แล้ว เรากองข้าวตรงนี้ เราส่อง พนูกิน ใส่ โป๊ะ เรียบร้อย
นี่หนู
โอเค ที่เหลือก็ ตอนคืน สั่นตอก อืม สั่นตอกกับเดินยิงกำกองข้าวนะฮะ อันนี้ก็เป็นเสือนอนกินไปพี่น้องอันนี้ก็เรียบร้อยภารกิจนะฮะถางผาอ้อยเรียบร้อยเราก็ ใส่กลับแล้วก็กองข้าวไว้เรียบร้อยนะฮะอันนี้เราก็ไปหาทำอะไรกินอยู่กับบ้านแล้วก็ประมาณสักทุ่มนึงเดี๋ยวค่อยมา มารอยิงหนูกองข้าวแล้วก็ยามกลับด้วย ถัดไปครับคืนนี้มวนกุ๊บ
เอาเหรียญทองนะ
ไปพร้อมแล้ว
เหรียญทอง
เอาปืน
เหรียญทอง
ไปสองกระบอก ไปสั่นตอกนะครับแล้วก็พยายามกลับจัดไปครับไปพี่น้อง เวลาเดินมันต้องเดินเบาๆหนูกินข้าวอยู่มันจะได้ไม่ตื่นออกกองข้าวนะครับ เราใช้สมองนี่ยิง
ตึกมันหู
รอบแรก กลับก็ไม่โดนครับไม่เล่นกลับครับพี่น้อง ลุงว่าน่าจะออกดึก แต่ว่า ผมสองกองข้าวก็เจอสองตัว ยิงไปตัวหนึ่งข้าม <laughs> ปืน สันตอกยิงไกลหน่อยนะ มันกองข้าวประมาณสัก สองเมตรครึ่งประมาณนี้แหละ ยิงข้ามหนู พลาดเลยครับ รอบแรกเหี้ยวอยู่นะลุงวินก็ ยิงไป หนึ่งตัวครับผิดเหมือนกัน <laughs> ไปเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวกระบอกนี้ยิงเมื่อกี้เอากระบอกนี้ยิงข้าม กระบอกนี้ ยิงเมื่อกี้นี่ข้ามเฉยเลย หนูกินข้าวอยู่ ยิงข้ามเดี๋ยวกระบอกนี้ยิงข้ามนี่
ปลาสองตัว
ปลาสองตัว
ยิงผิดตัว
ยิงพิษตัวหนึ่ง นี่ถอดรองเท้านะครับใส่ถุงเท้าเดินตีนเปล่านี่แหละ
ไปสองกระบอกเลย
เออ ไปสองกระบอกเลย นี่แหละกระบอกนี้ยิงก่อนทีนี้ค่อยซ้ำ เผื่อตัวอื่นมันวิ่งมา เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับไปแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วพี่น้อง คนแรกคนแรก นี่ครับ อืมเป็นไงปืนบอกนี้ เป็นไงครับปืนกระบอกนี้นะฮะ อืม เห็นหัวมันนะ เข้าหัวเลยครับ สุดยอดครับจัดไปหนึ่งแต้มพี่น้อง มาแล้วครับ ตัวที่สองครับ กองข้าวครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันพี่น้อง ยิงโดนนะ นี่ครับนั่งกินของข้าวอยู่นั่นนะ ตัวไม่ใหญ่ครับหนูรุ่น เรียบร้อยครับ เข้าจุดน็อก ไม่ร้องเลยตายคาที่ จัดไปครับแต้มที่สองพี่น้อง ผลงานรอบสองนะครับ รอบสองเดินยิงก็ ยิงกองข้าวนะครับยิงไปสามที ได้สองตัวครับ ยิงผิดไปตัวนึงพี่น้อง สั่นตอกไม่ยังหนูยังไม่เข้านะ เหมือนหนูมันยังไม่ออก แต่หนูมันเยอะนะรอยมันกัดอ้อยเต็ม รอยขี้อะไรมันก็เต็มเลย น่าจะออกดึกๆนะฮะ ทีก็ บางทีก็อาจจะเป็นหัวเช้านู่นเลย นี่ก็ได้สองแต้มนะครับ ไม่เหี่ยวแล้วพี่น้อง จัดไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย นอนเรียบร้อยนะฮะตะวิน เหนื่อย เมาด้วย <laughs> กึบไป หลับเรียบร้อยนะฮะ หาลุงวิน ตัวนี้จะเป็นปืนสมัยก่อนนะ นี่ ตัวนี้ก็ กลไกมันไม่ได้มีอะไรครับวันนี้ไม่มีไกนะ ใช้ตัวนี้กด กดแล้วก็ลั่นนะฮะ ดูลูกดอก ลูกดอกจะเป็นก้านลานนะครับ นี่ เห็นไหมเป็นก้านลาน บักนี้เพื่อให้มันล็อกกับตัวนี้เฉยๆอันนี้แกเอารางรางมิเนียมมาใส่ เป็นก้านลานแล้วก็ปลายก็จะเป็น ปลายเหล็กแหลมนะฮะ ตัวนี้ก็เอาไว้เกี่ยวเชือกนะครับ กลไกก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องก็ใส่เข้ามา ดัน เพื่อให้มันล็อกตัวนี้เฉย โดนโดนแล้วโดนแล้ว เข้ากล่อง โดนครับ จัดไปแต้มที่สามครับเวลาตีหนึ่งเนี่ยออกดึกชิบหายเลยช่วงนี้เงียบอยู่ครับ จัดไปครับ เดี๋ยวรอลุ้นช่วงเช้ามืด วันตีสี่ตีห้าประมาณนี้ ดึกๆ ช่วงนี้หนูไม่ ไม่มีเลยจัดไปครับ ได้อีกตัวแล้ว เดินส่องกลับมาครับ ส่องกลับมานี่ครับตรง เดินส่องกลับมาตรงตาวินนอนนี่นะ หนูกินอยู่กองข้าวบนหัวตาวินนี่นะครับ <laughs> ตาวินนอนอยู่นี่ หนูกองข้าวนี่กินนั่งตรงบุงอยู่นี่ โอ้มันออกดึกใช่ไหมพี่น้อง ตีหนึ่งครึ่งนะพี่น้อง หนูเริ่มออกนะครับ ตัวที่สี่นะ นี่นะฮะ สี่ตัวแล้ว หมานจริงๆปืนกระบอกนี้ จัดไปครับสี่แต้ม เวลาตีหนึ่งครึ่งนะ ตัวนี้ส่องมาเห็นหางมัน ไม่เห็นตัวมันเห็นแต่หางมัน มันอยู่ข้างกองข้าว เอาหางหนูนี่หว่า ส่องดูดีๆเห็นหัวโผล่ข้างๆต้นอ้อย ยิงครับหัวกับบานหัวพอดีเลย สุดยอด เดี๋ยว ได้แต่หนูกองข้าวนะพี่น้องตอนนี้ก็เกือบตีสองแล้วนะครับ หนู ใส่กลับนี่ไม่ติดนะเท่าที่มองเห็นนะ แต่ มัน ผิดพลาดตรงที่ว่าไม่ได้ หมายไว้เพราะว่าตอนกลางวันน่ะมันดูโล่งๆ พอ เวลากลางคืนมา มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้าทีเดียวเลยนี่กัน กับเล็กนะ ตอนนี้ก็สั่นต่อก็ไม่เข้านะครับหนูก็ไม่ออกหรือยังไงก็ไม่รู้ คงจะออกดึกๆนู่นแหละ ประมาณตีสามตีสี่นู่นแหละ ตอนนี้ก็สี่แต้มครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ อีกสามนาทีตีสามนะครับ เดินอีกสักรอบนะครับเมื่อกี้ก็ หลับ นอนหลับไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ก็อีกสิบนาทีตีสี่นะ <laughs> เออตีสี่แล้วครับ ผลงานรอบนี้เหี่ยวนะได้ได้หนูเท่าเดิมครับสี่ตัว ตอกสั่นไม่เข้านะแต่กัดอ้อยได้ยินเสียงกัดอ้อยควบควบควบอยู่แต่ว่าไม่เข้า ลุงวินยามกับดักมา บอกว่า
บริษัทนี้
หาไม่เจอหนึ่งอันนะครับได้มาสิบเจ็ดอันใส่ไปสิบแปด ได้โดน หนูสองตัวครับตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวนางๆตัวหนึ่ง ก็ผลลัพธ์เมื่อคืนก็ได้หกตัวเอ้ยได้สี่ตัวแล้วก็ ผลงานของกับก็ได้สองตัว หายหนึ่งอัน
ต้น
นี่
ตัวข้าว ติดติดตาม
ลุงวินทำ <laughs> ลุงวินทำหมดแล้ว พันใหญ่ทำหมดแล้วนี่ครับ นี่ก็เป็นหนูรวม
นี่ตัว ตัวมึงยิงคืนนี่คือมันหย่องเลย
อืมนี่ตัวยิงขึ้น
อืมอืมก็ยิงหัวมันแล้ว
<laughs> นี่ทำเรียบร้อยแล้วนะ ได้ได้ ทำเรียบร้อยแล้วได้โลโลเก้า
โลเก้า
โอเคเดี๋ยวให้ลุงวินเอาไปขาย
เลยไปดู
มานอนตั้งตีห้าเพิ่งตื่นลุงวินทำหนูเสร็จเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูจ้อยพี่น้องเอ้ยผลงานหาหนูคลิปนี้ก็ได้หกตัวได้โลครึ่งนะทำแล้วเอ้ยโลเก้านะ
ไม่ได้ไปดู
ได้โลเก้าทำแล้วได้โลเก้าก็ถือว่าหมานอยู่หมานอยู่ อะ ลาพี่น้องก่อนลาพี่น้องก่อน เอาไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะไปหาหนูใหม่เจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับ หนูวินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ